สบายดีทุกคนมื้อนี้นุชสิออกมาชี้แจงเด้อพี่น้องเด้อ นุชมานอนคืดเบิ่งหมดคืนนุชบ่ได้นอนเลยเด้อพี่น้อง นุชอันยินข่าวว่ามีคนมาใส่ร้ายนุชว่านุชออกคลิปมาด่าผู้นั้นด่าผู้นี้ บ่แม่นนุชเด้อพี่น้องเด้อนุชบ่ได้ซั่วปานนั้นนุชสิออกมาเฮ็ดคลิปด่าผู้นั้นผู้นี้อยากให้พี่น้องไตร่ตรองพิจารณาเบิ่งว่าเสียงหั้นแม่นเสียงนุชแท้บ่เบิ่งดูฟังฟังให้ฟังคักๆเด้อพี่น้องฟังว่าอัน เสียงหั้นน่ะแม่นเสียงนุชบ่เอาเสียงนุช นุชขออันขอ กราบขอนบอัน พี่น้องเด้อว่าให้ เสียสละเวลาอันมีค่าพี่น้อง ย้อนไปเบิ่งคลิป ที่อันออกคลิปด่าหันกับเสียงนุชว่ามันคือกันบ่ว่าแม่นเสียงนุชบ่นุชฟังแล้วฟังอีกนุชบ่ฮู้ซ้ำว่ามีซ่องอีหยังออกมานุชบ่เข้าใจนุชบ่ฮู้ยินแต่คนเว้าให้นุชแล้วนุชก็งงว่าเว้าเรื่องหยังนุชยังบ่ฮู้เลยว่าแม่นเรื่องอีหยังต่ออีหยัง แล้วนุชหันไปซอกคนแล้วยินเห็น เห็นอยู่ซ่องหนึงออกมาเว้าว่ามาด่านุชว่านุชนี่เฮ็ด เฮ็ด คลิปออกมาด่าแล้วนุชก็ไปซอกหาเนาะถามนุชก็บ่ฮู้ว่าสิไปถามไผนุชบ่ได้ฮู้จักไผเด้อพี่น้องทาง YouTube เนาะนุชก็บ่ได้ฮู้จักไผนุชก็คือว่านุชกินข้าวไปแต่ละมื้อละวันแล้วก็ลงคลิปแล้วก็คือจบแล้วก็บ่ได้ไปสนใจเลยยายหาเรื่องอีหยัง แล้วนุชไปค้นหาเจอซ่องที่สุเจ้าเว้า แล้วค่อยเอามาฟังแล้วฟังอีกฟังจนสิบฮอบฟังแต่สิบสองโมงกลางคืนจนฮอดสามโมงกลางคืนก็ยังบ่คือเสียงตัวเองว่าบ่แม่นเสียงตัวเองฟังจังใดมันก็บ่คือเสียงนุชพี่น้องเอ้ยกะเจ้าแล้วเป็นเสียงไทยเวียงส่วนนุชแล้วเป็นเสียงไทยท่งนุชเป็นเสียงคนไทยท่งไทยเหนือ อันเสียงคนที่เว้ามันเป็นเสียงคนไทยเวียงเด้อพี่น้องอยากให้พี่น้องพิจารณาไตร่ตรองเบิ่งแล้วก็เอาไปฟังเบิ่งดีๆฟังเบิ่งคักๆก่อนสิว่าแม่นนุชก่อนสิมาใส่ร้ายป้ายสีนุชก่อนสิมาด่านุชเนาะพี่น้อง นุชบ่เคยไปเบียดเบียนซ่องไผนุชบ่ไปเฮ็ดแบบนั้นเด็ดขาดไป ไปมีความสุขอยู่บนความทุกข์ของคนอื่นเด้อพี่น้องเด้อนุชบ่เฮ็ดเด็ดขาดหรือว่าพี่น้องบ่เชื่อนุชนุชสิให้พี่น้องไปเบิ่งห้องน้ำนุชเนาะนุชก็ไล่ไปเบิ่งว่าเออซ่องนั้นเป็นจังไดจังไดนุชไปเบิ่งห้องน้ำนุชก็บ่แม่นแบบนั้นเครื่องสำอางที่เพิ่นใช้มีแต่ยี่ห้อดีๆมีแต่ยี่ห้อแบรนด์นุชบ่มีปัญญาใช้ปานนั้นดอกพี่น้องเพราะนุชก็เป็นคนธรรมดาชาวบ้านคนหนึ่งหาเช้าหาเช้ากินค่ำนะพี่น้องเนาะก็ขอให้พี่น้องเข้าใจนุชได้เด้ออยากให้แบบเออเสียสละอันมีค่าของพี่น้องไป ลองเปิดคลิปของกระเจ้าแล้วมาเปิดคลิปเสียงของนุชลองเบิ่งว่าแม่นเสียงนุชแท้บ่แล้วก็ ให้มันได้ถ้าว่าผู้ใดคิดเฮ็ดแบบนั้นมันก็คือว่ามันบ่ดีแล้วเนาะพี่น้องเนาะนุชบ่เคยคิดจะไปเฮ็ดให้ผู้ใดบ่คิดว่าเออสิมาไปมีความสุขอยู่บนความทุกข์ของคนอื่นเด้อพี่น้องไปเบิ่งห้องน้ำนำนุชเด้อว่าห้องน้ำเฮือนนุชเป็นแบบใดสีใดเด้อพี่น้อง อันนุชสิให้เบิ่งห้องน้ำนุชเด้อพี่น้องเด้ห้องน้ำเฮือนนุชเป็นสีนี้เด้อเด้เป็นแบบนี้แล้วก็เป็นแบบนี้เด้อพี่น้องอันกับห้องน้ำที่เพิ่นถ่ายมันคนละอันกันเลยพี่น้องเอ้ยเบิ่งห้องน้ำนุชห้องน้ำไทยบ้านชาวบ้านธรรมดาธรรมดาผู้นึงพี่น้องเด้ห้องน้ำนุชเด้อนี่เด้ออันคนที่ออกคลิปนะเขาเห็นเพิ่นเฮ็ดอยู่ในห้องน้ำเพราะว่าเออห้องน้ำนุชจะบ่ได้เป็นแบบนั้นให้พี่น้องย้อนไปเบิ่งคลิปเด้อพี่น้องเด้อันนี้เด้อห้องน้ำเฮือนนุชเด้ออันนี้เด้อพี่น้องขอให้เบิ่งพิจารณาเบิ่งช่วยกันเด้อพี่น้องเป็นหยังเด้อนี่นุชจะให้เบิ่งเครื่องสำอางนุชเด้อพี่น้องเด้อว่าเครื่องสำอางที่นุชใช้มันมีหยังเห็นบ่พี่น้องเด้เครื่องสำอางนุชมีเท่านี้เป็นแบบนี้เป็นของบ้านๆชาวบ้านธรรมดาธรรมดาใช้นุชบ่มีปัญญาสิไปใช้ของบอกของแบรนด์คือกับเจ้าอันนี้อันนี้เครื่องสำอางนุชเด้อพี่น้องหมดเท่านี้แหละเป็นจังซี่แหละ นุชบ่ได้จกตาบ่ได้ตอแหลต่อไผเด้อพี่น้องเด้เครื่องสำอางที่นุชใช้นุชสิมีปัญญาใช้ของอันมีเป็นบอกเป็นแบรนด์บ่พี่น้องบ่มีเด้อพี่น้องเด้อขอให้พี่น้องกันเบิ่งเบิ่งช่วยกันเด้อพี่น้อง พี่น้องเอ้ยเบิ่งเครื่องสำอางนุชเห็นบ่เด้นุชใช้แต่เท่านี้เครื่องสำอางนุชบ่มีอีหยังนุชสิมีปัญญาไปใช้ของบอกของแบรนด์เด้อพี่น้องอีหลีอันนี้สาบานตายว่านุชใช้อันนี้ปัจจุบันทุกมื้อนี้นุชใช้อันนี้เด้อพี่น้องเด้ นุชใช้ได้เท่านี้นุชบ่ได้มีอีหยังเนาะพี่น้อง ตายพี่น้องเอ้ยอย่าไปคิดจึงไปฮอดไกลปานนั้นเด้อนุชบ่ได้คิดคิดคิดชั่วปานนั้นเด้อพี่น้องเอ้ยเห็นใจนุชแน่นุชก็บ่เข้าใจว่าเออนุชไปเฮ็ดผิดอีหยังให้ไผเนาะถ้าว่านุชเฮ็ดผิดพลาดประการใดนุชก็ขอโทษนำพี่น้องหลายๆเด้อพี่น้อง เออนุชยอมรับว่าเออนุชก็ เออไปหาแม่หมอนเนาะก็ย้อนด้วยความฮักความแพงพี่น้องนุชก็เว้ากับแม่หมอนแหละเด้อว่าอั่นแม่หมอนเอ้ย เฮาไปหาเจ้านี่เฮาเบิ่งซุเจ้าทั้งสองครอบครัวสามครอบครัวซุเจ้าครอบครัวซุเจ้าเฮาเบิ่งเบิดเฮานับถือให้เกียรติเบิดทุกคนเฮาก็สิบ่เฮาก็เว้ากับแม่หมอนจังซี่แล้วแม่หมอนก็ว่าเออบ่เป็นหยังลูกอันส่วนของลูกของแม่น่ะก็เรื่องของแม่เด้อข้อยว่าโอเคเจ้ากับลูกเจ้าก็ส่วนของลูกเจ้าเนาะเฮาบ่ได้เกี่ยวข้องเด้อกับครอบครัวของเจ้าเจ้าผิดอีหยังเรื่องอีหยังกันเฮาก็บ่เกี่ยวขอแต่ว่าเฮาก็ เออฮักแพงเจ้ากับครอบครัวเจ้าค่อยเบิ่งค่อยฮักแพงเบิดทั้งสองครอบครัวสามครอบครัวแล้วนุชก็บ่เคยออกมาด่าเด็กน้อยพี่น้องนุชก็มีลูกคือกันพี่น้องมีลูกมีหลานนุชเป็นแม่ตู้คนละเด้อ นุชสิมาด่าคนเฮ็ดหยัง นุชบ่ด่าเด็กน้อยเขาบ่ได้ฮู้ได้เดียงสาคือคนมาด่าลูกค่อยคือกันหลานค่อยคือกันหลานค่อยยังน้อยๆคนมาด่าค่อยค่อยก็บ่มักคนมาบูลลี่ลูกหลานค่อยค่อยก็บ่มักพี่น้อง แต่ว่าอันนั้นเรื่องของเพิ่นนุชแต่ว่าเพิ่นสิผิดสิหายสิเถียงอีหยังก็เรื่องของเพิ่นเนาะนุชแต่ว่าสำหรับนุช นุชจะบ่ไปเฮ็ดแบบซั้นเด็ดขาดไปยุแย่ยุแย่ตะแคงรั่วใส่เฮือนเขาพี่น้องเขาเออจังใดจังซั้นแล้วกับเด็กน้อยเด้อที่ค่อยบ่เคยคิดค่อยเคยก็เคยลมกับไทเฮือนกับเจ้าว่าเออค่อยนี่มีบริอัน บริสุทธิ์ใจเด้อพี่น้องข่อยนี่บ่มีพิษมีภัยบ่ได้เว้าฮ้ายหน้าตาคือนุชอีว่าพี่น้องสิไปด่าคนเป็น นุชบ่ด่าเด็ดขาดนุชมีจิตสำนึกของความเป็นคนเด้อพี่น้อง นุชบอกให้อยากให้พี่น้องหันถ้าว่าเออบ่ฮอดบ่ถึงเนาะนุชก็เป็นแค่คนเด็กน้อยก็เจ้าก็เป็นผู้ใหญ่แล้วก็เจ้าก็ซ่องใหญ่สิเนาะเขาบ่มาลดตัวมาอันมาเบิ่งนุชดอกแต่ขอให้พี่น้อง เอาคลิปนี้ไปฮอดถึงผู้ที่เขามาว่าให้นุชได้เด้อว่าเออนุชบ่ได้มีเรื่องเกี่ยวข้องส่วนเกี่ยวข้องนำซ่องที่ออกมาด่าเด็ดขาดนุชนั่นตั้งซ่องนุชสิตั้งอย่างนุชยังเฮ็ดบ่เป็นพี่น้อง นุชแต่ละมื้อที่อัดคลิปโลดก็เบิ่งคลิปนุชกินข้าวได้อ้าปากตากเหือกนุชยังตัดต่อบ่เป็นเฮ็ดเด้อว่านุชจึงสิฮู้ว่าอันเฮ็ดซ่องคลิปออกมาด่าคนจังซั่นจังซี่เพื่อยอดลอกยอดไลค์ เพื่อยอดไลค์กินแบบนั้นกินไปฮอดบ่โดนดอกพี่น้อง นุชก็อยู่แบบนี้อยู่แบบธรรมดาธรรมดาของนุชเด้อพี่น้อง อยากให้พี่น้องเข้าใจนุชบ่เฮ็ดดอกว่าสิออกมาด่าเพื่อยอดไลค์ยอดไลค์สิเอาไปให้หยังพี่น้อง เงินคำกำแก้วนั่นเฮาสิเลี้ยงเฮาแบบแบบใดมันมีความสุขบ่ที่เฮาไป อันเฮ็ดความสุขอยู่บนทุกความทุกข์คนอื่นนุชอันนุชคิดจังซี่ นุชพัฒนานุชก็เป็นคนลาวคือกันศาสนาพุทธ มีอันศีลธรรมอยู่อยู่ในใจนุชนุชบ่ได้คิดชั่วเด้อพี่น้อง นุชก็สร้างครอบสร้างครัวมากะสิบ ยี่สิบปีแล้วเนาะพี่น้อง นุชบ่เคยคิดว่าเออ สร้างครอบครัวมาสาวไปกว่าปี มีลูกมีเต้ามีหลานเป็นหลานเป็นแม่ตู้คนละ นุชคิดออกว่าอันใดดีอันใดชั่วเออคันว่าเออขอโทษขออภัยผู้ใดที่บ่มักนุชว่านุชไปหาแม่หมอนเนาะเออคันผิดอกผิดใจผู้ใดนุชก็ขอโทษขออภัยนำอีหลีอันนี้นะเรื่องอันนี้เรื่องส่วนโตเนาะความคิดคนเฮามันบ่คือกันต่างแต่ไปด้านดีหรือไปด้านร้ายเนาะแต่ว่าส่วนนุช ไปหาแม่หมอนก็เว้นหานุชสิมาเลวร้ายมาซอกด่าผู้นั้นด่าผู้นี้ปิดประจานผู้นั้นประจานผู้นี้ซ่องแต่ละซ่องออกมานุชบ่ได้ฮู้จักเพิ่นแล้วนุชก็บ่เคยเบิ่งเพิ่นอีกพี่น้อง ถ้าเออผู้ใดผู้ใหญ่เพิ่นดีเฮาก็ดีนำเพิ่นเบิ่งเบิ่งเฮาก็เบิ่งฟังดูหูดูแต่ตาเด้อเฉพาะแต่นุชเด้อนุชบ่เคยว่าเออเอามาเฮ็ดซ่องด่าจังซั่นจังซี้ ให้พี่น้องหั้นนะไปฟังเบิ่งคักๆว่าแม่นเสียงนุชแท้บ่เอามาเปรียบเทียบกันว่าเสียงนั้นกับเสียงนี้ก็คือนุชถ่ายให้เบิ่งเด้อห้องน้ำนุชอันนั้นน่ะ แล้วก็เครื่องใช้สำเครื่องใช้อันนุชส่วนตัวนุชก็มีแต่เท่านี้ พี่น้องนุชใช้แต่อันนี้เบิ่งไหมใช้แต่อันนี้เด้อพี่น้องเด้นุชใช้อันนี้ เบิ่งเขาแป้งนุชดูพี่น้องเด้เขาแป้งนุชอันนี้นุชยังใช้อยู่เนี่ยเด้นุชนุชก็คือว่าบ่ได้ไปเฮ็ดไปอวดไปอ้างไผบ่ได้เด้นุชใช้มีหยังก็ใช้ไปนุชบ่เคยว่าเออที่มา อวดองค์ทะนงโตมาโอ้อวดว่าตัวเองหั่งตัวเองมีนุชบ่ได้หั่งบ่ได้มีเด้อพี่น้องนุชก็เป็นแค่ชาวบ้านธรรมดาหาเช้ากินค่ำบ่คือว่าตัวเองหั่งตัวเองนุชบ่ได้มีหั่งมีมีอีหยังพี่น้องนุชบ่ได้มีอีหยังทั้งนั้นเด้อนุชบ่มีหยังนุชบ่ได้มาอวดหั่งอวดมีแล้วก็บ่เคยไปข่มขู่เว้าให้ผู้นั้นผู้นี้เออว่าอวดหั่งอวดมีจังซั่นจังซี่ บ่เคยมี นุชสาบานได้ว่านุชบ่เคยไปอวดไปอ้างผู้ใดบ่เคยว่าเออตัวเองห้างตัวเองมีแล้วบ่เคยคิดว่าไปเว้าให้ซ่องนั้นฉันไปเว้าให้ผู้นั้นผู้นี้บ่มีเลยพี่น้องเด้อนุชบ่มีเด้อนุชบ่ได้เฮ็ดเด้อบ่แม่นซ่องของนุชเด้อพี่น้องเอ้ยให้พี่น้องคิดไปเบิ่ง เอาไปฟังเบิ่งดีๆนุชบ่มีทางว่าสิเฮ็ดแบบนั้นนุชบ่ลิ้นสกปรกเด็ดขาดถ้านุชสิด่าไผนุชด่าซึ่งหน้าออกมาด่าแบบนี้เลยนุชด่านุชด่ามาดนแล้วเพราะ พอทางๆที่นุชบ่ได้ฮู้เรื่องฮู้ราวหยังผู้คนยังออกมาด่านุชเอาแท้ว่ามาเฮ็ดคลิปด่าครอบครัวนุชด่านุชทั้งๆที่นุชอันบ่ได้ไปด่าไปเอ้ยไปเตืองฮอดเพิ่นบ่ฮู้ฮอดจักเพิ่นซ้ำนุชสิไปเอื้อยไปเตืองให้เพิ่นเฮ็ดหยังพี่น้อง นุชก็ขอขอบอันใจพี่น้องที่ให้เข้าใจนุชเด้อพี่น้องไปพิจารณาเบิ่งไปไต่ตองเบิ่งว่าแม่นเสียงนุชแท้บ่ ถ้าว่าบ่อนใดคือก็ขอส่งให้มาให้นุชเบิ่งเด้อพี่น้องซ่องนุชก็คือซ่องสาวเหนือกินแซ่บเด้อพี่น้องนุชมีเฟซนี้เฟซเดียวอยากให้พี่น้องถ้าว่าคกแบบว่า อันขัดข้องอันสิ่งใดหั้นนะให้แอดมาหานุชมาถามนุชโดยตรงว่านุชเป็นคนจังใดเรือมาหานุชก็ได้เด้อนุช นุชอยู่ เมืองนาไซทองมาแล้วโทรหานุชแล้วมาเบิ่งมาถามโลดว่าไทบ้านนี่ว่านุชเป็นคนจังใดนิสัยจังใดนุชบ่เคยไปก้าวร้าวกับคนอื่นนุชบ่เคยไปว่าร้ายใส่ไผนุชบ่ได้ผิดได้ผ่านกับไผพี่น้องทุกมื้อทุกเว็นนี้นุชอยู่มานี่น่ะนุชบ่เคยไปผิดไปผ่านกับไผ บ่เคยได้ไปเว้าในใหญ่บ่ได้ไปกินข้าวเฮือนโตได้ไปโซเฮือนเพิ่นนุชบ่ได้มีเด้อพี่น้องนิสัยนุชบ่เป็นแบบนั้นเด้อ นุชอยากให้พี่น้องหันเข้าใจนุชว่าเออ ว่าแม่นุชแท้บ่ต้องไปฟังเบิ่งดีๆว่าแม่นเสียงนุชแท้บ่นุชเป็นเสียงไทยทงผู้หญิงคนนั้นก็อายุก็สิแก่กว่านุชฟังแต่เสียงก็คือเสียงอันเสียงคนมีอายุหลายกว่านุชเนาะพี่น้องอันเสียงคนที่เว้านุชก็ฟังแล้วฟังอีกได้เอามาเทียบกันเปิดใส่กันเลยว่าฟังว่าเออแม่นเสียงนี่เสียงนุชอันนี้แม่นเสียงเพิ่นน่ะนะนุชจนเอามาใส่หูเนี่ยแต่สิบสองโมงจนฮอดสามโมงฟังจังใดฟังจังใดก็บ่คือเสียงนุชเด้อพี่น้อง นุชก็ขอลาพี่ลาน้องไปเท่านี้ก็เด้อก็ขอขอบอกขอบใจกับคนที่เข้าใจให้เว้าต่อๆใส่กันฟังเด้อพี่น้องเด้อนุชบ่มีเจตนาเว้าให้ไผนุชบ่ได้เปิดซ่องเว้าให้ไผเด้อนุชมีซ่องนุชมีซ่องเดียวสาบานตายว่ามีซ่องสาวเหนือกินแซ่บซ่องนี้ซ่องเดียวพี่น้องเด้อขอให้พี่น้องไปเบิ่งให้ค่อยแน่ไปพิจารณาให้ค่อยแน่ไป ยังไดก็ได้ไปให้เขาฮู้ไปบอกกับเจ้าว่าบ่แม่นค่อยเด้อคนที่เจ้าด่าเจ้าด่าผิดคนแล้วพี่น้องมีแค่ว่าแม่นทุเจ้าทุเจ้าสิคิดจังใดทั้งๆที่ว่าเออเฮาบ่ได้เฮ็ดอีหยังเฮาบ่ได้ไปเว้าให้ไผคนยังมาดุมด่าเฮาว่าแม่นเป็นเฮาพี่น้องถ้าแม่นความรู้สึกของพี่น้องสิเป็นจังใดทั้งๆเฮาบ่ฮู้เรื่องหยัง แล้วคนมาเว้ามาว่ามาด่าเฮาแท้ว่าน่ะออกมาด่าแบบนี้ ถ้าว่าเออเพิ่นบ่ฮู้นุชก็เข้าใจเพิ่นว่าเออเพิ่นก็บ่ฮู้เพิ่นก็บ่ได้มีเวลามาเบิ่งเฮาเนาะเพิ่นก็แค่ยินคนอื่นเว้าซื่อว่าแม่นของนุชแล้วเพิ่นจึงออกมาด่าแต่นุชก็เข้าใจเพิ่นเด้อพี่น้องว่าเพิ่นเออเพิ่นก็ฮักของเพิ่นว่าซั่นซะก็ก็ก็บ่เป็นหยังที่เพิ่นออกมาปกป้องคนที่ฮักเนาะนุชก็ดีใจว่าเออเพิ่นฮักคนเพิ่นก็ออกมาต้องออกมาปกป้อง แต่ว่าการที่เจ้าออกมาปกป้องคนที่เจ้าฮัก อยากให้เจ้าไปไต่ตองไปฟังคักๆว่าแม่นคนที่เจ้าสิด่าแม่นบ่แม่นแท้บ่ถ้าว่าแม่นเจ้าด่าได้เต็มที่เลยจะมาด่าข้อยฮอดเฮือนจะมาฆ่าข้อยตายฮอดเฮือนก็ได้จะมาหาข้อยก็ได้เจ้าแอดเข้าเป็นเพื่อนเฟซข้อยก็ได้ข้อยซ่องชื่อว่าสาวเหนือกินแซบเจ้าแอดมาเจ้าละมาถามข้อยจะมาฟังเสียงข้อยเด้อว่าแม่นเสียงข้อยบ่ละถ้าว่าแม่นโอเค เจ้าพันเปอร์เซ็นต์ว่าเจ้าแม่นให้เจ้ามาหาข้อยมาแจ้งบ้านมาแจ้งตำรวจมาจับข้อยว่าข้อยนี่ไปซอกด่าเด็กน้อยซอกด่าผู้นั้นผู้นี้เด้อพี่น้อง ให้เจ้ามาได้เลยเออข้อยนี่บ่มีพิษมีภัยกับไผข้อยบ่เคยออกมาด่าไผอยากให้พี่น้องเข้าใจนุชเด้อสำหรับคลิปนี้นุชก็ขอลาเพียงเท่านี้เนาะพี่น้องเนาะอยากให้พี่น้องเข้าใจนำนุชเด้อพี่น้องเด้อบ๊ายบายผิดอกผิดใจผู้ใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพี่น้อง